บรรยากาศยามเช้าทุกคนอยู่ที่บ้านห้วยสวนเนาะทุกคนเนาะ สำหรับบ้านห้วยสวนก็ ถือว่า เป็นบ้านที่ใหญ่สมควรเลยทุกคนเนาะทุกคนเนาะ ถือว่า แปดสิบหลังคาเรือนเนาะทุกคนนี่บรรยากาศยามเช้าเนาะ <coughs> หมูหมาเป็ดไก่เนาะตามกลางบ้านเนาะ นี่ แล้วย่างเลาะทุกคน <coughs> พาทุกคนย่างเลาะมานี่เนาะ บรรยากาศบ้านเรือนเพิ่นเนาะ <coughs> โอ้คอแห้งว่ะอากาศมัน หนาว มันเย็นเนาะ นี่ตะเวนกำลังขึ้นเนาะ บ้านสวนบ้านสวน <laughs> บ่ได้ไปไร่ไปสวนบ่ วันเสาร์พักผ่อนเนาะ โอ้ ก็พักผ่อนเนาะวันเสาร์อาทิตย์ อันนี้บ่ได้พักหาเลาะ โอ้ อ่าเนาะทุกคน นี่เนาะ ที่ชีวิตเนาะทุกคน บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ นี่ อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ พากันผิงไฟเนาะ บ้านสวนบ้านสวน โอ้อากาศหนาวแล้วเนาะเนาะพากันนั่งผิงไฟเนาะ <laughs> อ่าคักๆๆนี่ทุกคนเพราะว่าบ้านเรามันเริ่มหนาวแล้วเด้เนาะ สองสามมื้อแล้ว นี่ บรรยากาศยามเช้าเนาะ บ่ได้ ไปไร่ไปสวนบ่ ไปเนาะ สวยๆก่อนเนาะ เออหนาว <laughs> อืมเริ่มไอแล้วอืม อากาศเย็น อันนี้ก็ หาเลาะกลางบ้าน บ่มีเวียก บ่มีไร่นาเด้ <laughs> นั่นแหละทุกคนเนาะ หาเลาะกลางบ้านก่อนเนาะ <coughs> มาได้ซื้อเพนเลย หมกเพชร <laughs> บรรยากาศยามเช้าเนาะ <coughs> บ้านสวนเฮ็ดเพนเลยเฮ็ดกินเพนเลย โอ้ ต้องพิงไฟเนาะ บรรยากาศเพิ่นเนาะทุกคนเพิ่นเตรียมสิไปไร่ไปนาเนาะ อันยามเช้าเนาะ อืม งัวควายก็มัดทุกคนเนาะ เดี๋ยวย่างเลาะไปเบิ่งเบิ่งนี่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ สำหรับบ้านห้วยสวรรค์ก็แม่น ถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่เลยทุกคนเนาะ เก่าแก่เป็นบ้านดั้งเดิมเนาะทุกคน นี่เบิ่งงัวควายเพิ่นมัดไว้ตาม กลางบ้านแนวนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ การยามเช้าเนาะ นี่ นี่เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็จะนั่งเตรียมสิไปไร่ไปนาเนาะ ไปบ้านเราเนาะ โอ้มีโตอันนั้นนี่ทุกคนมาเบิ่งก่อนนี่ มีตัวลิงทุกคน นี่ เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะนะ นี่เห็นบ่ โอ้เป็นตาแพงเลยทุกคนเนาะ เพิ่นเลี้ยงไว้เนาะ อ่า อ่าย่างเลาะต่อ นี่ บันสวน เฮ็ดเพลอ
เฮ็ดยังน่ะ
ฮัลโหล <laughs> โอ้มีตำข้าวอีกเนาะบ้าเข้ากับบรรยากาศเลยบาดนี้ <laughs>
ตำลองเบิ่ง
พอดีเลยพุ่นเออเบิ่ง
ตั้งตำไปเฮิงๆมันจึงฮู้จักว่า
แม่นๆๆโพด
มันจึงฮู้จักว่าเมื่อยบ่
นั่นเลยว่ะ
หรือว่า
อันนี้ก็โดด
มี
อันนี้ก็
แห้งบ่เขาจะเพิ่มแห้งเพิ่มบำรุงมาตามเขา
ออกกำลังกายเนาะ
ตำลองเบิ่ง
อ่าคักหลายคักหลาย โอ้บ่มีบ่มีซองสากเนาะลองตำเบิ่งหนึ่ง
อันนี้นะสากเอาละสากอันนี้
ลองตำนำโอ้สากน้อยโพดบ่ได้ <laughs> นี่ทุกคนโอ้ข้าวเม็ดใหญ่ขนาดนี้ ข้าวไร่นี่เนาะ
ก็ให้
โอ้
ก็ให้ชดๆเลย
โอ้คักเลยข้าวไร่เด้
คักแล้วบำรุงเลย
โอ้
หลานเอ้ย ก็ให้ในกว่าข้าวหน้า
แม่นๆๆ มัน เอาหมูกินมัน
เอาดี ดี
หาตำๆๆ เพราะว่าบ่ได้สู่ออกนอกแล้วเราบ่เคยเห็นเนาะเราอยู่แต่ในเมืองเรา
อืมอยู่ในเมืองอยู่ใช่แท้
บ่รู้ว่า เราบ่รู้ อยู่อีหลานนี่แหละ <laughs> บ่ได้สู่ออกนอกแล้วเราคิดว่าคือสิบ่มี
คือว่าหมดแล้วว่ะใจของชีแต่ว่าวันนอกเขายังมีได้หลาย
แต่ก็ยังมีเออ แม่นๆยังมีแต่ยังมี
หลายครอบครัวอยู่ได้ยังใช้อยู่
แม่น แต่ที่แท้ที่เราตำนี่คักแล้ววิตามินหลายข้าวน่ะ
แม่น มันบ่หมดเด้
แม่นๆตัวเราสีมันจะร่อนเกลี้ยงหมด
ร้อนร้อนหมด
ต่างได้กินข้าวสีกับข้าวเราตำนี่ เนาะทุกคน
อันนี้มันยังมีธาตุอันนั้นอยู่
โปรตีนมีโปรตีนหลายเนาะ หลังจากตำโอ้หลายขั้นตอนเนาะ
โอ้ยอะไรกันต่อ
เพื่อสิเพื่อมันสิร่อนหมดนี่
วันนั้นมัน เอาทั้งนั้นนี่ทั้ง <laughs> กกมันให้
เออ ตัก เอิ้นทางกกเขาเอิ้นทางกกเนาะทางปลายเนาะ
ให้มัน <laughs> ทางปลายแล้วให้มันแหลกตอนทมิต
ตอนนี้จะตำ เออ ตำปอกเปลือกเนาะ
ตอนให้มันสำเร็จเลยให้มันข้าวละเอียดแล้วตามทาง
เออ
กกมันอีก
อิหยังเขาเขาเอิ้นอิหยังก็เอาเอาเบื้องนั้นตำน่ะเขาเอิ้นว่าแนวใดเกาะ
เอาภาษาเฮาว่า
เออๆ
รัว
กลัวเนาะ
รัว
กลัว
เออมัน
กลัว
เจ้าเจ้าจักแล้ว
นี่ก็แม่น
ผู้จักที่ว่าภาษาลาว
ภาษาท้องถิ่น
รัว
บ่รู้แหล้วภาษาลาวก็บ่รู้ <laughs> มันบ่มีเด้เนาะ
<laughs> อยากไปมันมีลาวได้อยู่นี่
เออ มัน
แต่ผู้ไทยเขารู้จักดอก
ผู้ไทยก็บ่รู้คือกัน
รู้กัน
อือ
เขาเคยต่ำเด้ผู้
จักเขาเอิ้นว่าอิหยังก็บ่รู้คือกันนี่ก็อันนี้ก็เคยตำ
หรือว่าชอมหรือว่าอะไรก็ ทาง <laughs> เออชอมบ่หรืออะไรเขาเอิ่นว่าให้มันสำเร็จเลยนะเอาตัวทางกกมันมันขาวเลย
ซ้อมเนาะ เออๆ
มันหมดเลยข้าวเปลือกเด้มันร้อนมันเลย
เออๆ เพื่อเฮ็ดให้เฮ็ดให้มันหยังตอนนั้นเฮ็ดให้ มันมันหักบ่รู้อันใดก็บ่เข้าใจ
เฮ็ดให้มันขาวให้มันสะอาดนั่นแหละเว้ารวมกันเออให้มันให้มันได้
ให้มันสะอาดเนาะเออ
เอาได้กินนั่นแหละบ่มีหำบ่มีเปลือกหมด
เออๆ ร้อนเนาะ อ๋อตาสะออนเนาะ
นี่มันยังบ่ทันแลกแต่ว่า
สะออนเม็ดข้าวเนาะใหญ่
มัน ยัง
อืม อ่า วิถีชีวิตบ้านๆเราเนาะทุกคนเนาะ แต่แถวนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ แอดแอดเองก็มาหลายบ้านอยู่เนาะ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เห็นเนาะทุกคน หรือว่าเรามาบ่ถูกช่วงบ่เนาะ อันนี้ตอนเช้าในยามเช้าเนาะ บรรยากาศบ้านๆเพิ่นเนาะทุกคน นี่บรรยากาศบ้านเรือนเนาะ โอ้ ไปสวนบ่นี่
เดี๋ยว
แน่
แน่
ชีวิตบ้านๆเนาะไปไร่ไปนา
ตื่นเช้าไปชวน
เชิญไปชวนไปนะนะไปเลี้ยงงัว
อืม อืม โอ้ เอ้ บรรยากาศคักเลย อยู่ไร่อยู่นา
อยู่ในธรรมชาติ
อืม อยู่กับธรรมชาติเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่
อืม
ทุ่งอยู่นา
งัวเลี้ยงไก่อยู่หน้าหมดแล้ว
ไร่อยู่นา โอ้ สุดยอด
อืมอาชีพ
อืม
ประชาชน
ชีพไผมัน
ทำมาหากิน
ก็กันโน้ตไปไหม
ว่าปัน
วันนี้กัน
อาชีพทำมาหากิน
เออ แม่นๆ
อืม
โอ้ บัดนี้เราพัดนี่บัดพัดออกอีกเนาะ
พัฒนาโอเค
อันนี้ได้บ่อันมันยังกะยังหนึ่งบ่ เราเราตำนี่นะ
เออก็ยังหนึ่ง
ประมาณประมาณกะยังหนึ่งเนาะ
เออก็ยังหนึ่งมันเป็นบุงก็ยังหนึ่ง
อย่างหนึ่งได้ได้ได้หลายถ้วยเด้อเนาะ
เออ
โอ้ หมานั่นก็
ก็ได้อยู่ประมาณสองโลเนาะ
สองโลเนาะ
หมดก็ยังหนึ่งได้อยู่สองโลข้าวสาร
ได้ คาบหนึ่งสองคาบเนาะ
ครับ
คาบหนึ่งเนาะ พอดีได้มาคาบคาบแลงเนาะเพราะว่า
เองตาม
อีตามเออครอบครัวหลายน้อย
ครอบครัวหลายน้อยแล้วครอบครัว
ตามครอบครัวหลายน้อย
ผู้น้องผู้เมียก็โอ้สองข้าคนนี้
แม่นๆ
ตายแล้วเอาเข้าโทรอันโทรทัศน์แล้วเบิ่งเองมันบ่เบิ่งรูปเอง
แม่นๆๆเบิ่งเอง <laughs> เออ ไป